วันนี้รอกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับว่า
อืม ครับ
มาโน่ โพลกิ้งจะได้รับการต่อสัญญาเมื่อไหร่นะครับอ่ะทีนี้สัญญาเนี่ยก็อาจจะเป็นตอนแรกก็มองว่าอาจจะเป็นของสมาคมฟุตบอลที่จะเป็นคนต่อสัญญาหรือว่ามาดามแป้งจะต้องเอ่อ action อะไรยังไงหรือเปล่านะครับสุดท้ายวันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับก็จดปากกาต่อสัญญากับมาโน่
อืม
โพลกิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับก็ต่อสัญญาถึง ปีหน้านะครับพี่ปู สองพันยี่สิบสาม ในการคุมทีมชาติไทยนะครับแน่นอนว่า
อืม
มีสองทัวร์นาเมนต์ให้เล่นเราขมวดเข้ามาเลยสองทัวร์นาเมนต์ก็คือเดี๋ยวกลางปีนะครับจะมีเอเชียนคัพ
อืม
เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่ไทยต้องไปเล่นรอบคัดเลือกซึ่ง จะจับฉลากในเดือนกุมภาพันธ์ก็ในเอ้ยเดี๋ยวจับฉลากนี้แหละในเดือนนี้แหละแล้วก็เล่นรอบคัดเลือกแล้วก็ปลายปีนี้ ปูป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ นะครับอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์แล้วก็ถ้าเข้ารอบรอบคัดเลือกไปได้เดี๋ยวไปเล่นเอเชียนคัพในปีหน้าด้วย
อืม อืม
นี่คือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่ที่จะเล่นเดี๋ยวเอเชียนคัพจับฉลากวันที่ยี่สิบสี่กุมภานี้
อืม ครับ
รู้เลยว่าจะอยู่สายกับใครจะเจอกับใคร
อ่าฮะ
อืม
เอาละสัญญาของมาโน่ โพลกิ้งนะครับที่ต่อออกไปจนถึง สองพันยี่สิบสาม นั่นก็หมายถึงว่านี่เป็นสัญญาที่ครอบคลุมในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับอ่าบางคนถามว่าทำไมต่อแค่ปีเดียวนะครับบางคนก็มีคำถามว่า เอ่อน่าจะต่อนานกว่านี้ไหมหรืออะไรยังไงนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็เราไม่แน่ใจนะครับในแง่ของของทัศนะเอ่อหรือว่ามุมมองของสมาคมฟุตบอลว่ามองอย่างไรวิสัยทัศน์อย่างไรแต่ว่าสำหรับเท่าที่เราเห็นเนี่ยก็คงจะทำไปตามหน้าที่ของทัวร์นาเมนต์ที่มันต่อเนื่องกันก่อนถูกไหมโย
ใช่ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยเราเห็นรายการใหญ่ๆเลยก็คือในช่วงนี้แหละสองรายการใหญ่ก็คือเดี๋ยวป้องกันแชมป์แล้วก็ชิงแชมป์ก็ประมาณชิงแชมป์เอเชียหรือชิงแชมป์เอเชียนี่แหละแต่ว่าเป็นรอบคัดเลือก
อืม
เดี๋ยวก็ผมว่าน่าจะค่อยๆขยับไปก็ได้เพราะว่าไทยเนี่ยอ่ะสมาคมกีฬาฟุตบอลผมว่าเขาน่าจะบาดเจ็บแล้วก็รู้พอสมควรเกี่ยวกับการบางทีเนี่ยการมีสัญญาระยะยาวๆแล้วพอมันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามันไม่คลิกกันเนี่ย
อืม ครับ
มันต้องเคลียร์กันแล้วก็จ่ายเรื่องของการยกเลิกสัญญาเยอะพอสมควรนะพี่ปู
ฮะ
อืม
อ่า ก็อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าเรามีโค้ชที่จะทำทีมต่อจากนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเอ่อผมก็เชื่อว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเป้าหมายในแต่ละรายการไม่ว่าจะเป็นเอเชียนคัพก็ดีนะครับหรือว่าใน
ครับ
เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพในปลายปีนี้ก็ดีแล้วมันมันบรรลุเป้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการต่อสัญญาไปยาวกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ เอ่อการต่อสัญญาจนหมดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันยังอยู่ในความรับผิดชอบภายใต้ยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่นะครับ เพราะว่าเอ่อปีนี้ปี สองพัน ยี่สิบ ยี่สิบสอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อ ปีหน้าอีกปีหนึ่ง หรือว่ากุมภาปีหน้านี่ ปีหน้าอีกปีหนึ่งและอีกปีหนึ่ง
กุมภา
ถึงจะหมดวาระท่านสมยศกุมภาอืม
กุมภาหก อีกปีหนึ่งพี่ปู
อ่านะครับ
กุมภานี้กุมภานี้แล้วก็กุมภานี้ถึงกุมภาหน้าแล้วก็อีกปีหนึ่ง
อืม ครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในวาระเดียวกันนะครับ ที่จะ เอ่อ ต่อสัญญาตามมารยาทตามอะไรต่างๆ พอ เอ่อ ถ้าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ อันนี้ก็ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ นายกคนใหม่ หรือว่าผู้บริหารชุดใหม่ที่จะเข้ามาพิจารณาในเรื่องราวเหล่านี้เองนะครับ ก็เป็น หนึ่ง ปีสำหรับมาโน่โพกิ้งนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่า เอ่อ จากการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะครับ จากนี้ไป เอ่อ พอมาโน่มีหลักมีฐานชัดเจนแล้วว่า
อืม
จะได้ไปโค้ชต่อไปนะครับ ก็คงจะไปดูไทยลีกได้อย่าง เอ่อ เต็มภาคภูมิหน่อยนะฮะ แต่ช่วงที่ผ่านมาไปดูไทยลีกก็
<laughs>
เอ๊ะ ตัวเขาเองก็คงต้องถามตัวเองว่า แล้วเกิดมาดูดูอยู่เนี่ย แล้วเกิดเขาไม่ต่อสัญญาทำยังไง คือโอเค ด้วยปากเปล่าอาจจะ
อืม ครับ
จะบอกว่ายังไงก็ต่อสัญญา แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นรูปธรรมแบบนี้นะครับ
อืม
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราคงได้คุยกับมาโน่โพกิ้งหลังจากนี้ไปนะครับ ว่าเอ่อ
อืม
เป้าหมายของเขานะครับ จะมีโอกาสสำเร็จได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะ คุณโทนี่ถามว่าต่อสัญญาปี สองพันยี่สิบสาม นี่ถึงเดือนไหนครับ หลังจากครับรอบสุดท้ายหรือครับ โดยมากพอเขาบอกว่าเป็นปีเนี่ยมันก็จะถึงสิ้นปีนะโยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาเขาจะจบ จบเอเชียนคัพเมื่อไหร่แล้วก็สัญญามันจะเริ่มเมื่อไหร่เราไม่ได้ดูหน้าสัญญาเนาะพี่ปู
ครับใช่
ว่า หลังจากครั้งแรกที่เขาเซ็นกันหกเดือนเนาะเซ็นกันหกเดือนหมดเมื่อไหร่แล้วก็ต่อไปอีกหนึ่งปี
อืม
มันจะหมดกันเมื่อไหร่อืมแต่ผมก็เชื่อว่ามันต้องจบเอเชียนคัพแหละ
ครับ
ถ้าได้เข้ารอบก็ต้องจบที่เอเชียนคัพ
อืม ครับ
ดีไม่ดีก็ว่ากันอีกที
คุณพัฒนะ คุณพัฒนะถามว่าพี่ปูพี่โยทีมชาติไทยจะมีเกมอุ่นเครื่องกับคูเวตไหม ไม่มีแล้วนะครับ ยกเลิกไปแล้วนะครับ
ใช่ครับอ่าพี่ปูอ่ามาโน่โพกิ้งพูดถึงการต่อสัญญาครั้งนี้นะเขาบอกว่า FIFA Day เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเขาพยายามอยากจะให้มี FIFA Day เพื่อที่จะให้นักเตะในการเจอกันในการเล่นแล้วก็ในการอุ่นเครื่องให้มากที่สุดเขารู้เลยว่าการซ้อมน้อยมีผลยังไงกับทีมชาติไทยนะลูก
ครับ อืม
อืม
คุณสุประชัยบอกว่าที่ไม่ต่อเยอะเพราะกลัวค่าเลิกสัญญาเวลาผลงานไม่ดีเหมือนโค้ชคนอื่นก็อาจจะมีส่วนนะ ก็ดูผลงานกันไปด้วยนะครับ